เจอแล้วเจอแล้ว มาดูนะ เย้ ได้สองตัวเลย นี่พี่น้อง ม่วนอยู่เด้อเห็นว่าก็ได้ <laughs> ไอ้นี่มายังอยู่ อยู่อันน้ำ <laughs> มาลักกินไก่ไปใช่ไหม <laughs> พี่น้องมื้อนี้พาออกนอกสถานที่เนาะพามา ลงน้ำอากาศอันเย็นมาลงน้ำ นี่เขามาเอ็นอย่างมาติมางมหอย หอยอย่างพี่น้องนี่หอย หอยกี้เนาะนี่ ได้ปลากระหลายแหละ หากันจะมาได้เบิ่งได้หลายเลย อันตัวอันตายก็หลายหลายอันนี้ต้องกันงมมองน้ำลึกเนี่ยงมพัดแคมหลายก็พัด มีแต่ตัวตาย งมแคมแล้วก็ได้ โขมค่อยกันจุ่มน้ำพร้อม จุ่มไปพร้อม มาลุ้นกัน ว่าเราจะได้ไหม จับกล้องมาแล้วบ่มีจักตู <laughs> มันบ่จับกล้องมันได้เอาได้เอา มันก็งมไปนำอันขี้ตุ่มนี่แหละพี่น้อง มันจะเสียบอยู่นำขี้ตุ่มเด้อหอยอันนี้นะ เสียบอยู่มันก็จะ จับมันขึ้นมา นี่ <laughs> มันจะมีสองแบบพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ่งก่อนเนาะมันจะมีอ่าหอยอัน น้อยกับตัวใหญ่เดี๋ยว อ่ามันจะมีสองพัน อันนี้จะหอยกับกี้เนาะอันนี้จะหอยซบนกหรือว่าหอยอกนกพี่น้องมันจะมี อันนี้มันบ่เป็นแบบเดียวกันได้อันนี้มันจะ อัน มีแต่อันอย่างก็ใหญ่สุดซ้ำนี้อันนี้ก็จะใหญ่กว่านี้อีกนะมันจะมีสองแบบผู้ใดผู้เชี่ยวชาญเรื่อง <laughs> ได้ยินเขาว่าอันแถวนี้มัน หอยในหลายเฮาก็บ่ทันได้มาหาจักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะตั้งแต่เฮ็ดคลิปมาก็ได้เห็นเพิ่นว่าอยู่อัน นี่มันมันมีหลายก็เจ้ามางมหลายอยู่ซะเดียวก็เลยมาเบิ่ง ว่าสิได้คือเขาบ่นะ <laughs> มาลองดู แหวะหอย <laughs> หอยตาย ตัวอันที่มันอันตุยน่ะหลายอยู่ มันหมดอายุไขมัน เดี๋ยวหาก่อน นี่ <laughs> ได้สองตัวเลย ตัวน้อยกับตัวใหญ่ ได้หลายเติบเราเอาไปเฮ็ดหยังกินได้นี่พี่น้องผัดกะเพราก็ได้นึ่งกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้ แล้วก็อันเนี้ยก็เอาไปย่างเราย่างแบบแล้วก็เอาจิ้มซีฟู้ด อันเนี้ยก็ราดอยู่เทิงๆก็แซ่บคือกันเฮ็ดได้หลายแบบอยู่พี่น้องเอ้ย มึงผมข้อยก็จุ่มน้ำไปนำเออ คักบ่เอาแชมพูมาซะนำซะ หายแล้วก็ <laughs> นี่ อ้า หอยตุย <laughs> นี่ว่าซั่น เฮ้ยเจอแต่หอยตุย เอาไม่ก็ได้วะ นี่ของแท้อันนี้นะ นี่ของแท้ ตัวเป็นเป็น นี่ ตัวบักเอฟหนึ่ง นี่ งมเอางมเอา <laughs> งมไปมันก็อยู่นำมันขี้ตุ่มนี่แหละพี่น้องเอ้ยมือเขาก็ลูบลูบไปเนาะ เว้ย เจอแต่หอยว่าว เจอแล้วเจอแล้ว มาดูนะ เฮ้ ได้สองตัวเลย นี่พี่น้อง ม่วนอยู่เด้อเห็นว่าก็ได้ เอ้า <laughs> หอยว่าว <laughs> เจอแต่หอยว่าว เจอแล้ว สามตัว <laughs> กำเอาเลย สามตัว โอ้ยลิบแขน <laughs> น้ำลึกแท้ มันตื้นกับอยู่อยู่มึงลึก นี่ <laughs> อีนายนี่เสียงหัวไปแต่ยัน <laughs> พอใจไหล พี่น้องเอ้ยอันการหาหอยนี่ก็ <laughs> เฮาบ่เห็นเด้เฮาบ่เห็นตัวหอย เฮาก็ใช้ระบบสัมผัสเอาเนาะเอามือสัมผัสงมไปเอาถ้าเจอได้ว่ารู้สึกว่าจับได้หอยนี่มันก็จะเสียบอยู่น้ำขี้ตมแบบนี้มา มือมันก็ลูบไป <laughs> ก็ใช้ระบบสัมผัสเอาเฮาบ่เห็น ได้งมไปแบบนี้นะ นี่นะงมไป นี่พี่น้องได้เครื่องกระตา ซะเมื่อย <laughs> ก็สิลูกงมต่อมันมีอัน ฝากพุ่นอีกอัน หนองแบบนี้นะเฮาสิไปเบิ่งฝากพุ่นเนาะ ฝากนี้มันหกหลายมันมีแต่อันผักตบมันหลาย น้ำก็เลิกพร้อมผู้ <laughs> เปื้อนขนาด เปื้อนแต่ก็ม่วน หอยเชอรี่ก็มีอยู่ ไปไปเบิ่งฝากพุ่นบัดนี้เฮา หอยเชอรี่ พี่น้องเขาข้ามมาฝั่งพี่เลยเด้อ อันฝั่งนี้น่ะ มีแต่ตัวน้อยแล้วก็มีบ่หลายคือฝั่งพุ้นฝั่งพุ้นจะมีตัวใหญ่ตัวน้อยปนกันนั่นมีแต่หอยซบนก <laughs> กับตานักโพด วางไว้พุ้นเพราะว่าเอาถุงแยงมานำผู้เอาหลายอย่างมา เฮ็ดยอดเกษตรอดบ่ได้สิเก็บมากินกับตำหุ่งหรือว่า เอาไปผัดก็ได้เน้องพี่น้อง มันก็จะบ่อวบงามเท่าตอนนั้นยามฝนและยอดนั้น ผักเกษตรนี่ ยามฝนมันจะอวบงามกว่านี้เลย เอาทุกอย่างที่ขวางหน้า ทั้ง งมหอยทั้งเก็บผัก
เอาพี่น้อง สมมาพาควรแล้วเนาะ เราก็สิพาเมือละ ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย ไปถ้าติดตามคลิปต่อไปว่าเราสิเอาไปเฮ็ดหยังกินเนาะพี่น้องเนาะ ไปเฮ็ดหยังได้แหน่ ไปเมือบัดนี้ มื้อนี้ก็หั้นละพามาออกหาอยู่หากินเอาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับมื้อนี้ก็บ๊ายบาย